สวัสดีครับสำหรับ episode นี้เราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อบัญชี LINE OA เข้ากับระบบ Zaapi นะครับสำหรับธุรกิจใดก็ตามที่มี LINE OA หลายบัญชีก็สามารถรวมเข้ามาที่ระบบ Zaapi ได้เลย เพราะจะทำให้ทีมที่ดูแลลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลลูกค้า ดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ โดยขั้นตอนแรกครับเราต้องเข้ามาที่หน้าการเชื่อมต่อของระบบ Zaapi จากนั้นให้คลิกการเชื่อมต่อ LINE OA ครับ ระบบจะให้เรานำ Channel Secret และ Channel Access Token หรือ Long Life Token เนี่ยมากรอกเพื่อทำการเชื่อมต่อครับ โดยเราจะไปดูครับว่าเราสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างไร ให้เรามาที่หน้าบัญชี LINE OA ที่เราต้องการนำมาเชื่อมต่อกับระบบ Zaapi นะครับ จากนั้นเลือกตั้งค่าและไปที่หน้า Messaging API สำหรับบัญชี LINE OA ใดก็ตามที่ยังไม่เคยมีการใช้งานฟังก์ชัน Messaging API มาก่อน ให้ทำการคลิกใช้ Messaging API ได้เลยครับ ระบบจะให้เราเลือกว่าเราต้องการสร้าง provider ใหม่ไหม หากเราไม่ต้องการให้ทำการเลือกชื่อเดิมที่เราใช้งานได้เลยครับ อย่างตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็น Zaapi Demo จากนั้นให้กดยอมรับ ตกลง และเลือกตกลงได้เลยครับ ทีนี้ระบบก็จะแสดงช่องความลับ Channel ขึ้นมา ให้เราทำการคัดลอก และนำไปวางที่ช่องแรกครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ LINE OA เราจะไปดูกันว่าเราจะสามารถเข้าถึง Long Life Token ได้ยังไง ให้ทำการคลิกที่ LINE Developer Console ครับ ระบบจะพาเรามาที่เว็บไซต์ LINE Developers ให้เราทำการคลิกชื่อ provider ที่เราได้เลือกไปก่อนหน้านี้ จากนั้นให้เลือกบัญชี LINE OA ที่เราได้มีการลิงก์เข้ามา เลือก Messaging API ครับ และเลื่อนลงไปที่ด้านล่างสุดให้ทำการ issue ตัวโทเค็น จากนั้นคัดลอกข้อมูลนี้เพื่อนำไปกรอกที่ช่องที่ 2 ของตัว Zaapi ได้เลยครับ ระบบจะให้เลือกครับผมว่าเราต้องการอัปโหลดประวัติ LINE OA ด้วยหรือไม่ ในกรณีเดี๋ยวจะขออนุญาตข้ามไปก่อนครับ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าบัญชี LINE OA ที่เราเพิ่งได้มีการเลือกไปเนี่ยสถานะคือขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วครับ แต่ในตอนนี้หากลูกค้ามีการส่งข้อความเข้ามา ตัวข้อความจะยังไม่มีการ sync เข้ามา เพราะว่าเราต้องย้อนกลับไปที่เว็บไซต์ LINE Developer ก่อน ให้ทำการ reload หน้าจอหนึ่งครั้งครับ จากนั้นให้ทำการกดเปิดใช้งาน use webhook ทีนี้ข้อความต่างๆ ที่ลูกค้ามีการส่งเข้ามาก็จะ sync มาที่ระบบ Zaapi เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนบัญชี LINE OA ของท่านใดก็ตามที่เปิดเข้ามาแล้วพบว่ามีการใช้งานฟังก์ชัน Messaging API แล้วนะครับ ให้เราทำการคัดลอกความลับ Channel และเข้าไปที่เว็บไซต์ LINE Developer Console เพื่อคัดลอกตัวของโทเค็นเพื่อนำมาเชื่อมต่อได้เลยครับสำหรับ User ท่านใดที่มีการกดเข้ามาที่เว็บไซต์ LINE Developer แล้วไม่พบบัญชี LINE OA ที่เราต้องการเชื่อมต่อปรากฏอยู่ในหน้านี้ นั่นหมายความว่าตัวท่านไม่ใช่ผู้ที่ทำการเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้เป็นท่านแรกครับ โดยเราเองมีข้อกำหนดอยู่ข้อ ก็คือผู้ที่จะสามารถเข้าถึงฟังก์ชันการใช้งาน LINE Developer ของบัญชี LINE OA ที่ต้องการเชื่อมต่อได้เนี่ย จะต้องเป็นคนแรกหรือผู้ที่ได้รับการมอบหมายสิทธิ์จากคนที่เปิดใช้งานคนแรก ให้มีสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชี LINE บน LINE Developer เท่านั้นครับ ในกรณีที่ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ท่านใดเป็นคนเปิดใช้งานคนแรก ทาง Zaapi แนะนำให้ติดต่อเข้ามาที่ LINE OA ของ Zaapi ครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะส่งลิงก์สำหรับการขอสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชี LINE OA ให้ครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทาง Zaapi จะพาไปดูวิธีการอัปโหลดประวัติสนทนาเข้ามายังบัญชี Zaapi ครับ ให้เราทำการกดปุ่มตั้งค่าที่ช่องการเชื่อมต่อ LINE OA จากนั้นให้เลื่อนลงไปด้านล่างสุด ระบบจะมีการแสดงวิธีในการนำประวัติ LINE OA เข้ามาอัปโหลดในบัญชี Zaapi ครับผม โดยการอัปโหลดเนี่ยบัญชี LINE OA ของเราจะต้องมีการสมัคร OA Package กับทาง LINE OA ไว้ครับ เพื่อที่บัญชี LINE OA จะมีการเปิดให้เราสามารถกดปุ่มดาวน์โหลดประวัติสนทนาออกมาได้ และ 2 ครับ บัญชี LINE OA จะต้องเป็นบัญชีที่ได้รับการรับรองครับผม แต่เมื่อมีการอัปโหลดเข้ามาแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกแชทจะมีการดึงเข้ามาในบัญชี Zaapi ถามว่ามันเกิดจากเคสใดได้บ้าง 1. ครับ หากลูกค้าเพิ่งมีการเปลี่ยนชื่อ หรือเราได้มีการเปลี่ยนชื่อลูกค้าบนบัญชี LINE OA แชทเหล่านั้นเนี่ยจะไม่มีการดึงเข้ามาด้วยครับผม เพราะไฟล์ที่ได้รับเข้ามาเนี่ยจะเป็นชื่อ Original ของลูกค้าเท่านั้น และ 2. ลูกค้าได้มีการบล็อกเราไปแล้วครับแชทเหล่านั้นก็จะไม่มาด้วยเหมือนกัน และในส่วนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อจำกัดในการใช้งานบัญชี LINE OA กับบนระบบ Zaapi กันบ้างนะครับผม หลังจากที่เรามีการเชื่อมต่อเข้ามาแล้วครับ ระบบเนี่ยจะแสดงเฉพาะข้อความใหม่เท่านั้น หลังจากที่เราได้มีการเชื่อมต่อเข้ามาในระบบ แต่ถ้าหากเรามีการอัปโหลดประวัติสนทนาเรียบร้อยและแชทต่างๆ ตรงตามเงื่อนไขที่สามารถอัปโหลดได้ ตัวประวัติสนทนาก็จะแสดงเหมือนกันครับ 2. ข้อความใด ๆ ก็ตามที่ผู้ใช้งานบางท่านย้อนกลับไปส่งข้อความบนบัญชี LINE OA ข้อความเหล่านั้นเนี่ยจะไม่มีการ sync มาแสดงผลที่ Zaapi นั่นอาจทำให้ผู้ใช้งานที่อยู่บนบัญชี Zaapi อาจจะคิดได้ว่าแชทเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการตอบกลับ และเมื่อมีการตอบกลับบนระบบ Zaapi ไปแล้วอาจทำให้ลูกค้าได้รับข้อความที่ซ้ำซ้อนได้ครับ ดังนั้นทาง Zaapi แนะนำให้ User ทุกท่านใช้บัญชี Zaapi ตอบกลับจะดีที่สุด เพราะว่าทุกๆ ข้อความที่ส่งจากระบบ Zaapi จะ sync ทั้งบนบัญชี Zaapi และบนบัญชี LINE OA ครับ ในส่วนสุดท้าย ข้อความใดๆก็ตามที่ส่งจาก Zaapi จะถูกนับในจำนวนข้อความที่ส่งได้ฟรีต่อเดือนในบัญชี LINE OA ครับผม ในส่วนนี้เราสามารถตรวจสอบได้ที่หน้าแดชบอร์ดของบนเว็บไซต์ LINE OA ในบัญชีที่เราเชื่อมต่อเข้ามา หากเป็นบัญชีที่ยังไม่ได้มีการสมัครแพ็กเกจเดียวกันกับการ broadcast จะมีโควต้า 300 ข้อความครับ โดย LINE OA ได้มีการระบุไว้ว่าโควต้านี้เป็นการใช้งานร่วมกันระหว่างการ broadcast และข้อความบางส่วนที่ส่งผ่าน API ครับผม หากเราได้มีการใช้งานโควต้าครบแล้ว เราสามารถเข้ามาที่หน้าแพ็กเกจรายเดือนได้ครับ เพื่อทำการอัปเกรดบัญชี LINE OA ของเรา ให้มีจำนวนโควต้าข้อความที่ส่งได้ฟรีต่อเดือนเนี่ยเพิ่มมากยิ่ง ก็จะมีเป็นแพ็กเกจ Basic และแพ็กเกจ หลังจากที่เรามีการเชื่อมต่อเข้ามาแล้วนะครับ และทาง User ได้เริ่มมีการตอบแชทผ่านระบบ Zaapi เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้ใช้งานหรือแอดมินเนี่ยสามารถตอบแชทได้เร็วยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ